ชลิตเห็นทัวร์ลงลูกก็เจ็บแทน แนนลั่นขอบคุณมดดำที่ยังจ้างน้องน็อตทำอาชีพเสริม สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาอยู่ด้วยกันกับช่องเล่าข่าวดาราวันนี้ ครอบครัวขอบคุณมดดำยังจ้างงานน็อต เผยไม่มีงานต้องขายก๋วยเตี๋ยว มดดำลั่นแกยังได้ออกทีวีทุกวัน เกือบร้อยคนยังไม่ได้ออกสื่อ สะอึกดาราช่องดัง เพราะพี่ไม่มีงานแล้วผมเรียกว่าอะไร สองพี่น้องมาออกรายการแฉล่าสุดแนนชลิตาและน็อตวราฤทธิ์ไล่เลียงตระกูลเฟื่องอารมณ์ในวงการบันเทิง มีพี่เมย์อาแตมชรัตน์คุณพ่อตุ่มชริตและแนนและน็อต แม่ของพี่เมย์คือป้าติ๋มเป็นพี่สาวแท้ๆของคุณพ่อตุ่มและอาแตม บ้านพ่อมีพี่น้อง7คนมาเป็นดารา5คน พี่เมย์มาเป็นนักร้องก่อนแนนมาเล่นละคร แล้วก็น็อตแนนถ่ายโฆษณาแล้วมาเล่นละครตอนปี1ปี37เล่นผู้กองยอดรัก แนนพี่สาวยอมรับว่าเป็นคนเป๊ะ Perfectionist เรียนต้องสอบให้ได้ที่1น็อตเผยเป็นสิวไม่ยอมไปโรงเรียน มันรู้สึกไม่เป๊ะ ผมถักเปียไม่เท่ากัน จะต้องดึงออก ถักให้เท่ากัน เป็นคนเป๊ะจริงๆ แต่น็อตไม่เป็นอย่างนั้นเลย แนนกล่าวว่าเหมือนไม่ใช่พี่น้องกันเลย น็อตเป็นคนสบายๆ ใช้ชีวิตเรื่อยๆ หนังสือไม่อ่านเหมือนไม่ได้มาจากพ่อแม่เดียวกัน น็อตบอกว่าฟ้ากับเหว เราแต่งตัวต้องเนี้ยบรีดผ้าให้สวย น็อตหยิบอะไรใส่ก็ได้ใส่ ถามว่าไม่เคยแยกบ้านกันเลย น็อตกล่าวว่าเคยคิดเหมือนกันแต่ไม่น่ารอดห่วงแม่ด้วย แล้วกลับมาบ้านแม่ก็มีอาหารให้กินพร้อม มันก็สบายตัวเราด้วย แนนบอกอยากอยู่เป็นครอบครัวใหญ่ๆ เราคิดว่าจะมีลูกคนเดียวทั้งสองบ้านก็ให้ลูกเราเป็นพี่น้องกัน แนนเผยถึงน้องชายว่าจิตใจเขาดีแค่คนนึกว่าเขาเป็นคนไม่ดีเพราะปากเขาเสีย ทุกคนจะชอบพูดกับเราว่าเขาปากไม่ดีปากเสียมาก แต่เราบอกว่าจิตใจเขาดี น็อตบอกปากตรงกับใจ พูดอะไรคิดอย่างนั้น เราเป็นอย่างนี้ เราคิดยังไงเราก็พูดอย่างนั้น แนนกล่าวอีกว่าเขาเปลี่ยนไม่ได้หรอก แต่จิตใจลึกๆ เขาก็จิตใจดี ไม่ได้มีพิษภัยกับใคร ชอบช่วยเหลือผู้อื่น น็อตบอกโปรดเมตตา ทัวร์อย่าลงบ่อย บางทีก็รู้สึก มดดำกล่าวว่าอาตุ่มรายการวันนั้นบอกว่าเวลาลูกเขาโดนทัวร์เขาก็จะเจ็บทุกครั้ง แนนบอกว่าจริงหรอ นางอ่านโซเชียลด้วยหรอ เขาอ่านคอมเมนต์ไปแล้วเขาบอกทำไมลูกเขาโดนอย่างนี้ แนนเผยโหสงสาร มดดำกล่าวอีกว่าสัมภาษณ์อาตุ่มวันนั้นตะลูก็เลยหยุดเอานักการเมืองมาเลย น็อตบอกมะลึงหยุดเพราะเขาเลือกตั้งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเลือกตั้งใหม่มะลึงก็เอามาอีก อ๋อ เอามาอยู่แล้วอีก2ปี น็อตบอกตะลูก็เตรียมพร้อมอีก2ปีตะลูก็โดนทัวร์อีก ตะลูก็เตรียมตัวแล้ว ขณะที่แนนบอกว่าขอบคุณมดดำที่จ้างน้องชายทำงานตลอดเวลา แม้มันจะโดนทัวร์ลงก็ตาม ด้านมดดำกล่าวว่ามีคนฝากมาบอกว่าน็อตอย่ามาพูดคำว่าไม่มีงาน อย่างน้อยยังได้ออกทีวีทุกวัน พวกดาราช่อง 7 นี่แหละมาเจอฉัน บอกเห็นพี่น็อตไปขายก๋วยเตี๋ยวบอกไม่มีงาน อย่างพี่น็อตไม่มีงานแล้ว พวกผมเรียกว่าอะไร เล่นฟิตเนสจนจะประกวดได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแกยังมีงาน ด้านน็อตก็ตอบว่า เรายังมีตรงนี้อยู่ ก๋วยเตี๋ยวทำเสริม